โอเคสวัสดีครับ ผมบ่าวบอลคนขอนแก่นนะครับ ก็จะพาไปปล่อยว่าวนะครับ ว่าวสองห้องครับสองลำครับวันนี้ สนุกพลาสติกครับ สายรัดของแล้วก็ขวดน้ำยาล้างน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ นี่ครับก็จะตั้งว่าวไว้กับเสานะครับ แล้วก็ปั่นสนูไว้นะครับ ให้มันพิงไว้นะครับ แต่ลมค่อนข้างแรงนะครับกลัวมันจะล้มนะ โอ้ยโอเค ปล่อยเชือกสักครู่ครับ เรียบร้อยครับเมื่อกี้ว่ามันจะล่มนะครับเฮ้ยว่ามันจะล้ม เลยรีบวิ่งก่อนเลยครับเชือกสั้นๆครับ ก็วิ่งไปปล่อยเชือกไปนะครับ ก็เรียบร้อยครับติดลมแล้ว ครับปล่อยดวงที่สองครับ ดวงแรกติดลมแล้ว ดวงที่สองนะครับ เอาตั้งกับมอไซค์ไว้นะครับ โอเค อย่าหลบเด้ออย่าหลบเด้อลูกเด้อ ตั้งท่า แล้วก็ไป ขึ้นขึ้นขึ้นเออละ ขึ้นขึ้น สนุกปะติงโอ้ โอเค เดี๋ยวปล่อยเชือกสักครู่ครับผม โอ้ ติดลมแล้ว ไอ้ดวงที่สองนี่รอบแรกผมวิ่งนะครับผมปล่อยเชือกสั้นนะครับมันไม่ถึงลมนะครับพับลงเลย ว่าผมสายแข็งนะครับ ทั้งกระดาษปูนทั้งปีกแข็งนะครับ ต้องอาศัยลมแรงเท่านั้น ก็รอบนี้ก็ปล่อยเชือกยาวๆวิ่ง ติดลมครับ ก็วันนี้นะครับวันที่สองเมษายนนะครับ สองเมษายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับอากาศโคตรร้อนนะครับตอนกลางวัน สามแปด สามเก้าองศานะครับ แต่ตกเย็นมาก็อากาศก็ดีขึ้นครับ ก็ลมแรงนะครับ น่าจะสามวันติดแล้วครับที่ลมแรงมาแรงนะครับ ลมร้อนนะครับ ลมกลางวันก็สิบแปดนะครับลมแรงก็ยมลมยังไม่แรงก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดนะครับผม ก็พอดีนะฮะถ้าลมสิบนี่พอดีเลยครับสนุกพอดีพอดีฟังฮะ แต่ถ้าเกินน้ำแรงไป วันนี้ปล่อยแค่ว่าอีหางสองตัวนะครับพอนะครับ โอเคเดี๋ยวหาที่ผูกก่อนครับ ก็พามาฟังเสียงนะครับ ดวงใหญ่นิ่งครับดวงเล็ก เล่นแอลนะครับเล่นห่างนะครับ
อืม